สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกแสงจันทร์ อีกชื่อหนึ่งของน้ำตกแสงจันทร์นี่ก็คือน้ำตกลงรู แล้วจะลงรูยังไงเดี๋ยวจะลงไปดูกัน อันนี้ก็เป็นทางลงนะ ก็เป็นบันไดง่ายๆปกติ ที่จะต้องระวังในหน้าฝนก็คือเหมือนเดิมก็คือทางมันจะลื่น สังเกตปลายทางนะมันจะมีทางแยกขวามือนะ ก็คือตรงนี้นะทุกคน ขวามือเนี่ยถ้าเลี้ยวไปปุ๊บมันจะไปถึงตัวน้ำตกเลย เป็นจุดถ่ายรูปที่ใกล้น้ำตก เราเลือกที่จะมาทางซ้ายก่อน เพราะทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เป็นป้าย แล้วก็ถ่ายระยะไกลจะเห็นมุมกว้างๆของน้ำตกนะ นะแล้วก็จะมีบันไดเดินลงไปอีกข้างล่าง ที่จะถึงตัวน้ำตกเช่นเดียวกัน โดยปกติน้ำตกลงรูเนี่ยมันจะออกรูด้านในนะทุกคนเห็นไหมแต่ที่มันตอนนี้มันมีสองสายเนื่องจาก ฤดูนี้มันเป็นฤดูฝนนะนะ มันก็เลยน้ำมันแรง ก็เลยออกทั้งบนแล้วก็ล่างเลย จริงๆมันจะต้อง ออกตรงรูอย่างเดียว ถ้าออกรูอย่างเดียวนี่มันจะสวยอีกแบบนึงเลยทุกคน บริเวณใต้น้ำตกนี้ก็จะมีป้ายแล้วก็จุดให้ถ่ายรูปใกล้ชิดกับน้ำตก ค่อนข้างจะชิดมากเลยทุกคน ก็มีคนมารอต่อคิวถ่ายกันเยอะอยู่พอสมควร ยังไงก็มาเที่ยวกันนะทุกคน น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรู